สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้อยู่กับ Motocompo EP ที่ สาม แล้วนะครับ วันนี้พามาดูงาน Restoration นิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับโครงรถ และก็บอดี้ ในส่วนของตัวโครงรถนะครับ เราได้รื้อออกมาหมดแล้วนะครับ จะเห็นตัวโครงด้านในดังรูปนะครับ ก็ตัวโครงจะเป็นสนิมอยู่ทั่วนะครับ แต่ว่าตัวเหล็กไม่มีผุนะครับ ตัวโครงรถ โครงเบาะ กระทะล้อนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆของรถที่เกิดสนิมนะครับ ผมส่งไปยิงทรายแล้วก็ทำสี powder coat เลยนะครับ การยิงทรายมีข้อดีนะครับ ก็คือเราสามารถกำจัดสนิม กำจัดคราบสกปรกที่อยู่ในซอกลึกได้นะครับ เหมาะสำหรับงานที่มีซอกมีมุมเยอะๆนะครับ แบบคันนี้เป็นต้น แต่จริงๆไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานแบบไหนนะครับ การยิงทรายก็สามารถทำได้หมด ส่วนการทำสี powder coat นะครับ ก็จะเป็นสีประเภทหนึ่งที่มีความทนทานสูง ยึดเกาะชิ้นงานดีมากนะครับ เป็นสีที่เมื่อพ่นเสร็จนะครับ จะต้องส่งไปอบด้วยความร้อนมากกว่า สองร้อย องศานะครับ ถ้าเกิดชิ้นส่วนไหนที่เป็นยางอย่างเช่นโช้คนะครับ ด้านในก็จะมีพวกขอบยางต่างๆ ตัวนี้ไม่เหมาะกับการทำสี powder coat นะครับ หรือว่าถ้าเกิดทำได้ เราต้องแกะทุกชิ้นส่วนออกมา แล้วก็นำเฉพาะส่วนที่เป็นโลหะเข้าไปทำสีนะครับ ถ้าเราไม่แกะชิ้นส่วนยางชิ้นส่วนพลาสติกก่อนที่จะไปทำสี มันก็อาจจะละลายได้นะครับ ตอนนี้ในส่วนของงานยิงทรายและทำสี powder coat ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ สำหรับตัวโครงรถก็หน้าตาจะออกมาประมาณนี้ครับ ผมเลือกใช้สีดำเงาครับ เพราะว่าเป็นสีที่สามารถทำความสะอาดได้ง่าย และทำให้รถดูใหม่สวยงามนะครับ ส่วนที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นขาเบาะนะครับ เราก็ส่งไปยิงทรายทำสี powder coat เหมือนกันนะครับ ออกมาสภาพสวยใหม่มากเลยนะครับ อันนี้เป็นส่วนของแฮนด์ทั้งสองข้างนะครับ ตอนนี้ก็สภาพสวยงาม พร้อมที่จะนำไปประกอบกันต่อไปนะครับ ต่อไปจะพามาดูงานทำสีนะครับ ของชุดสีหรือว่าชุดเฟรม สีที่ผมเลือกใช้นะครับ เป็นสีของ Subaru เอ็กซ์ วี รหัส เอช หนึ่ง คิว สีนี้สั่งรหัสตรงเบอร์ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องสั่งผสมขึ้นมาใหม่ เนื่องจากชุดสีของเราสภาพค่อนข้างเก่านะครับ เพราะว่าอายุเยอะมากๆ แล้วก็มีรอยขีดข่วน มีรอยแตก รอยร้าวนะครับ ของชิ้นส่วนพลาสติก ดังนั้นช่างสีที่จะมาทำตรงนี้นะครับ ผมได้เลือกช่างสีที่มีฝีมือดีๆนะครับ เพื่อที่จะซ่อมโป๊แล้วก็ทำสีขึ้นมาใหม่ ตัวนี้ผลงานออกมาเป็นที่น่าพอใจมากครับ เมื่องานทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาถึงคิวของงานสติกเกอร์นะครับ ซึ่งขาดไม่ได้เลยสำหรับรถ Honda Motocompro คันนี้นะครับ ก่อนติดเราก็ต้องดู reference ให้ดีๆนะครับ ว่าชิ้นไหนติดตรงไหนติดอย่างไรนะครับ จะได้ไม่ติดผิด ส่วนลิงก์ของการสั่งซื้อสติกเกอร์ตรงรุ่นแบบที่ผมซื้อมานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆด้านล่างด้วยนะครับ ในส่วนของงาน Restoration นะครับ เพิ่มเติมนอกจากชุดโครงแล้วก็ชุดบอดี้แล้วก็ยังมีชิ้นส่วนของไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ตอนผมได้รถมาผมจะบอกเพื่อนๆว่าไม่มีชิ้นไหนสภาพดีเลยนะครับ ชิ้นที่ผมถืออยู่เป็นไฟเลี้ยวนะครับ สภาพมีรอยขีดข่วนอยู่ทั่วเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะต้องมาฟื้นฟูสภาพกันใหม่ ส่วนตัวเลนส์ไฟหน้านะครับ ตอนมาสภาพก็ไม่ได้เหลืองมาก แต่ด้านล่างนะครับ สังเกตดูจะมีคราบสีขาวๆ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นคราบอะไร แต่ว่าล้างไม่ออกนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจใช้วิธีขัดออกนะครับ ก็คือต้องขัดทั้งไฟหน้าเลย ไฟท้ายก็เหมือนกันนะครับ มาในสภาพที่ไม่ค่อยดี มีรอยขีดข่วนอย่างที่เพื่อนๆเห็น แล้วก็มีคราบกาวร้อนนะครับ ซึ่งแห้งมานานมากๆแล้ว สรุปชุดไฟทั้งสามรายการนะครับ ผมจำเป็นที่จะต้องใช้กระดาษทรายในการฟื้นฟูทั้งหมดเลย ผมไล่ตั้งแต่เบอร์หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงเบอร์ หนึ่งพัน ก็คือเป็นเบอร์ที่ละเอียดที่สุด หลังจากนั้นผมใช้ครีมขัดละเอียดนะครับ ในการชักเงาขึ้นมา สภาพก็ฟื้นฟูได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ อี พี นี้ผมพาเพื่อนๆมาชมการ Restoration เพียงเท่านี้ คลิปต่อๆไปนะครับ จะเป็นการทำงานส่วนไหนอีกก็อยากให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอจากเรา ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ